ประกอบแล้วนะครับเรามาทดสอบกันนะครับผมเปิดน้ำใส่แล้วนะครับ มันมีรอยรั่วรอยอะไรไหม โดยเฉพาะทางนี้นะครับทุกคนนี่ ทางดูดนี่นะท่อทางดูดนี่ สำคัญนะครับ ครับประเก็น ไม่มีนะครับผม แต่ว่าตรงนี้มีอยู่ตรงตัวนี้มีอยู่ ด้านออกไม่เท่าไหร่ครับด้านออกก็ ไม่มีผลอะไรนะครับสวัสดีครับทุกคน วันนี้จะมาถอดชุดปั๊มชักออกนะครับ มาถอดดูว่า น้ำตรงปลายสายมันไม่แรงนะครับไม่มีน้ำออกตรงปลายสายไม่แรงนะครับ ปั๊มชัก รุ่นนี้นะครับปั๊มเจ็ตนะครับ29,000 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ2 นิ้วนะครับ ระบบ ปั๊มชักนะครับเป็นระบบ ดูดนะครับ เป็นระบบแวคคัมนะครับผม ดังนั้น ปัญหาที่เราเจอบ่อยนะครับ อันดับแรกเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับทางดูดนะครับท่อทางดูดนะครับ ระยะการดูด ไกลๆเนี่ยนะครับ100-200 เมตรเนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้ เกิดปัญหาหนึ่ง ท่อที่เราต่อนี่ มันมีรอยรั่วนะครับอากาศเข้าได้นะครับ ก็ทำให้ปั๊มชักดูดน้ำไม่ขึ้นนะครับเพราะมันเป็นระบบแวคคัมนะครับ มันต้องเป็นสูญญากาศนะครับ ถ้าท่อของเราที่เดินจากท่อทางดูดไกลๆนะครับ มันมีรอยรั่ว ต่อไม่สนิทนะครับ ตรงรอยต่อ อันนั้นคือปัญหาหนึ่งนะครับ ที่ทำให้ปั๊มชัก ดูดน้ำไม่ขึ้นนะครับอันที่สองนะครับผม คือเกี่ยวกับท่อทางดูดกับพวกเกลียวต่อปะเก็น ต่างๆนี่นะครับ รอบตัวเครื่องนี่เป็นทางดูดนะครับ แม้แต่จุกตัวนี้ด้วยนะครับทุกคน เกลียวที่เราขันเข้ากับ ข้อต่อนี่นะครับ ถ้าเกิดว่า มันไม่สนิทนะครับมีอากาศเข้านะครับ ปั๊มชักก็ดูดไม่ขึ้นเหมือนกันนะครับ อันนี้ปัญหาที่สองนะครับทุกคน การที่จะแก้ปั๊มชักเราก็ต้องไล่มาเป็นจุดๆไปนะครับ อันดับที่สาม ถ้าเราแก้ปัญหา2 จุดแล้วนะครับเช็คตามรอย ข้อต่อวาล์วต่างๆแม้แต่ประเก็นแล้วนะครับ มัน ไม่มีรอยรั่วนะครับ เราก็ต้องเปิดดูตรงนี้นะครับผม เพราะมันมีชุดลูกยางลูกสูบอยู่ลูกยาง ลูกยางกระแทกนะเขาเรียกลูกยางกระแทกนะครับอยู่ข้างในนี่นะครับ ว่ามัน ชำรุดหรือเปล่านะครับ นี่คือผมวิเคราะห์มา เบื้องต้นการใช้งานจากการที่ผมได้ นำปั๊มชักเข้ามาใช้งานนะครับปัญหาที่เจอก็อยู่ประมาณนี้นะครับผมส่วนด้านทางออกไม่ค่อยจะมีปัญหาเท่าไหร่นะครับถ้าเกิดปัญหาเรื่องของปั๊มชัก ที่เราไม่ขึ้นนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับก็คือเช็คตรง ท่อทางดูด ไม่ว่าจะเป็นรอยต่อ ต่างๆนะครับแม้แต่ ท่อที่จุ่มลงไปในน้ำนะครับ หัวกะโหลกหรือว่าเช็ควาล์วมันนะครับ ว่ามัน เก็บน้ำได้ไหมนะครับถ้าเกิดว่า เช็ควาล์วมันรั่วนะครับน้ำอยู่ในท่อไม่มีนะครับ ก็จะทำให้ ปั๊มดูดไม่ขึ้นเหมือนกันนะครับ มันจะต้องมีน้ำขังอยู่ในท่อนะครับทุกคน ปั๊มชักมันถึงจะดูดขึ้นนะครับ อย่างที่สุดท้ายที่ผมบอกเลยไงว่า ถ้าเกิดเราเช็คสอง ส่วนที่พูดมานี้นะครับมันไม่มีปัญหามันไม่มีรอยรั่วนะครับ มันไม่ขึ้นเราก็ต้องมา เปิดตัวนี้ดูนะครับ เปิดว่า ชุด ยางกระแทกมัน ชำรุดหรือเปล่านะครับวันนี้นะครับก็ จะพาทุกคนมาเปิดดูเพราะว่าของผม ตอนนี้น้ำมันไม่แรงนะครับ เร่งเครื่องยังไง ก็ไม่แรงงั้นก็แสดงว่ามันมีปัญหา จุดใดจุดหนึ่งนะครับ โอเคนะครับการ ถอดก็ไม่ยุ่งยากมีน็อตอยู่4ตัวนี่นะครับ จะพาทุกคนมาดูนะครับ สำหรับเครื่องมือการถอดนะครับ เป็นเบอร์19ประเจแหวนประเจปากตายก็ได้นะครับ น็อตพวกนี้นะครับ4ตัวนะครับทุกคน ไม่ยุ่งไม่ยากอะไรเลยนะ น็อต4ตัวนะครับ ก็ปกตินะ เดี๋ยวผมล้างก่อนล้างดีๆก่อน ดูแผ่นเพจก็ไม่สึกนะครับ สองข้างนี่นะครับผม ลูกยาง ดูตรงนี้นะครับนี่ดูตรงหน้ามัน มันก็ไม่สึกไม่อะไรนะ อันนี้ผมเปลี่ยนไปใหม่ๆอยู่นะเนี่ย โอเคนะครับ เสร็จ ประกอบประเก็นกันนะครับ ประเก็นล่าง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่ง
เมื่อกี้มันทำไมมันไม่ถูก
ตอนนี้เราจะยกขึ้นนะ ยกขึ้นคุณก็ เอานี้ใส่เข้าไปอย่างนี้นะ ให้มันอยู่ประมาณนี้นะเราจะยกขึ้นสูง เดี๋ยวเด้อ
มันขยับเบิดไหมฝุ่นตัวล่างก็ขยับ โอ้มันอันนี้อยู่ขยับไม้ก็ได้เพราะเอาไม้ค้ำ แล้วหรอบ่นี่
เดี๋ยวก่อน
โอ้ยบิดกับข้าวไม่กิน
เดี๋ยวมาอย่างนี้เด้อเอา
หนึ่งสองสาม
แล้วมันตรงมาแล้ว มันตรง เดี๋ยว เอาน็อตใส่ในน้ำมันตรงตรงไหนโอ้โอ้ตายตายตาย
เอามาอีกข้างหน้าอีกเอาอีกเอาไปข้างหลังอีกเออเออเออตรงตรง ตรง ตรง ตรงไปแล้วหูอื่นนะ
พอได้อยู่ ประกอบแล้วนะครับเรามาทดสอบกันนะครับผมเปิดน้ำใส่แล้วนะครับ มันมีรอยรั่วรอยอะไรไหม โดยเฉพาะทางนี้นะครับทุกคนนี่ ทางดูดนี่นะท่อทางดูดนี่ สำคัญนะครับ ครับประเก็น ไม่มีนะครับผม แต่ว่าตรงนี้มีอยู่ตรงตัวนี้มีอยู่ ด้านออกไม่เท่าไหร่ครับด้านออกก็ ไม่มีผลอะไรนะครับ อันนี้เปิดเข้าเต็มที่เลยนะครับแรงดัน เดี๋ยว มาลองกันนะครับ ลองดูครับ ขึ้นไม่ขึ้น แรง เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปรดต้นไม้ ถือว่าแรงนะครับเนี่ย ปิดไม่อยู่นะครับ โอเคครับผม